ก็ประเดิมคันแรกนะครับผม เอารถไถ L โฉม 5228 นะ มาลงในจุดใหม่สาขา 3 นะครับที่ทำการแห่งใหม่ตรงนี้นะครับ ตึกตรงนี้เป็นตึกพาณิชย์ ก็จะเปิดสาขา 3 ที่อำเภอนางรองนะครับก็จะตั้งอยู่เยื้องๆกับสยามบุฟเฟ่ทะเลเผาตรงนี้นะครับผมนี่ร้านดังนางรองศูนย์จอห์นเดียร์ของสมบูรณ์แทรกเตอร์นะครับนี่อยู่ตรงข้ามแล้วก็ใกล้ๆกับคูโบต้าศูนย์รถใหม่นะคูโบต้านางรองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดบริการของเคแทรกเตอร์นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ขยายมาอยู่ที่อำเภอนางรองนะครับ ฝาก FC ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ อันนี้เป็นคันแรกครับจะทยอยเอามาจอดโชว์ข้างหน้านะก็เดี๋ยวทยอยขนสินค้ามาวางนะวันนี้เป็นคันแรกนะขนมาเป็นโฉม L 5228 แล้วก็จะจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ในโอกาสที่เปิดสาขาใหม่นะครับฝาก FC ด้วยนะครับผมเอาอย่างนี้คันนี้นะครับประเดิมเดิมเปิดขายอยู่ที่489,000 บาทนะ 489,000นะอันนี้เป็นโฉม 5228 เช็คยางใหม่ 4 เส้นใบดันใหม่ NASA นะครับผม แล้วก็แถมผานหลังใหม่ด้วยเลย ผานก็เป็นของใหม่นะ NASA เหมือนกันนะผานใหม่ ใบดันใหม่ ยางใหม่ 4 เส้น รถเช็คสภาพให้เรียบร้อยเป็น L 5018นะครับ แต่ว่าไปทำจัดโฉมใหม่ให้เป็น 5228 นะครับก็คือแถมใบดันใหม่ด้วย แถมผานหลังใหม่ด้วยนะในราคา 489,000 บาทนะ 489,000 บาทไม่พอนะครับ จัดให้ส่วนลดไปอีก 30,000 บาทครับ ให้ส่วนลดอีก 30,000 บาท เหลืออยู่ 459,000 บาท 459 ได้ใบดันใหม่ผานหลังใหม่ ยางใหม่นะครับจาก 489 ไม่ขายครับ นอกจากจะแถมผานหน้าใหม่ผานหลังใหม่แล้วยังให้ส่วนลดอีก 30,000 บาทครับ 459,000 บาทสำหรับโปรโมชั่นคันแรกแล้วก็ที่สาขา 3 นะ ที่อำเภอนางรอง FC ที่กำลังมองหารถไถมือ 2 นะครับก็เชิญมาได้ครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมครับ 0892832911 ครับผม 0892832911 โทรด่วนเลยนะครับ คันนี้คันแรกประเดิมให้เลย ให้ส่วนลด 30,000 บาท แล้วก็ยังแถมผานหน้าใหม่ผานหลังใหม่ไปเลย แล้วก็แถมส่งฟรีนะให้ถึงบ้าน FC อีกต่างหากครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ทีมงานก็เริ่มทยอยขนข้าวขนของมานะฝากไว้ด้วยครับผม สนใจโทรมา 089 283 2911 ครับผม 089 283 2911 เคแทรกเตอร์นะครับ สาขาอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ฝากด้วยนะครับ